Function .php ครับ เปิดแท็ก ยังไงดี รู้ไหมว่าทำไมเราต้องเขียนทำไมเราต้องมีฟังก์ชัน ฟังก์ชันมันคืออะไร อ่ะบอส ฟังก์ชันคืออะไร ตอนเรียนภาษา C ได้มาเรียนว่าวันนั้นอ่ะ เออถามธินกรก็ได้อ่ะ ฟังก์ชันคืออะไรทำไมต้องมีฟังก์ชัน ทำไมเราต้องเขียนฟังก์ชัน ฮะ เอาไว้เรียกใช้งาน ชวพลคิดว่าไงครับ ทำไมเราต้อง เขียนฟังก์ชันด้วย เราเขียนโค้ดธรรมดาไม่ได้หรอทำไมต้องมีฟังก์ชัน ที่เราเรียนมาเรื่องภาษา C ที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องฟังก์ชัน เอาเป็นว่าอะไรก็ตามที่เราแบบทำซ้ำๆอ่ะทำบ่อยๆ เราจะเอามาเขียนไว้ในฟังก์ชัน สมมติว่า โค้ดฟังก์ชัน A ผมเนี่ยมี โอ้ย เดี๋ยวนะ ฟังก์ชัน A ผมเนี่ย sum แล้วกันอ่ะง่ายดี มันทำหน้าที่คำนวณหาอะไรบางอย่างอยู่ ประมาณสัก10บรรทัดได้นะครับ10บรรทัดนะ แต่ทีเนี้ย มันเป็นการถ้าเกิดว่ามันทำงานซ้ำๆเนี่ย ผมไม่จำเป็นต้อง Copy วางทั้งหมด10บรรทัดเนี่ย มาต่อกันไปเรื่อยๆ ตามจำนวนที่ต้องการ ผมก็เลยยกโค้ด10บรรทัดนั้นน่ะ มาเป็นฟังก์ชันแทน แล้วค่อยเรียกใช้ และฟังก์ชันก็คือมันต้องทำงานจบได้ด้วยตัวมันเองนะครับ โอเคนะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องเขียนเป็นฟังก์ชัน ผมเชื่อว่าทุกคนเคยผ่านฟังก์ชันมาหมดแล้วแหละ เพราะว่าเราเรียนภาษา C มาแล้วเนาะ โอเคครับ นี่คือฟังก์ชันครับ นี่ เราจะขึ้นต้นด้วยคำว่าฟังก์ชันครับ ตามด้วยฟังก์ชัน name ก็คือชื่อของฟังก์ชัน ตามด้วยวงเล็บเปิดปิด ปีกาเปิดและปีกาปิด สิ่งที่อยู่ในฟังก์ชันเนี่ย ก็คือเราจะให้มันทำงานอะไร ฟังก์ชันเนี้ยเราก็เขียนเอาไว้ เห็นนะ ทุกคนมาเริ่มเขียนฟังก์ชันกันครับ สิ่งแรกที่จะต้องมีก็คือคำว่าฟังก์ชันใช่ไหมครับเขียนไปเลยฟังก์ชัน ฟังก์ชัน hello ก็ได้ say hi ดีกว่าไหม say hi ครับ นี่ผมตั้งชื่อฟังก์ชันว่า say hi นะ ใน say hi เนี่ยมันยังไม่ได้บอกว่าจะต้องทำอะไร บอกมันเลยแล้วกันนะ บอกว่าให้ say hi ให้หน่อย hello world ไป hello world Save ครับ เราจะรู้ได้ไงว่าฟังก์ชันเนี้ยมันทำหน้าที่อะไร เราก็ดูจากภายใต้ปีกาของมันครับ มันเขียนไว้แค่ไหนมันก็ทำแค่นั้นแหละ อย่างเช่นฟังก์ชัน say hi เนี่ยมีหน้าที่แค่ hello world แค่นั้นเลย แต่ทีเนี้ยพอเรากด save เนี่ยเรากด run ดูนะ มันจะอ้าวเดี๋ยวมันทำไมมันยังขึ้นอ๋อผิดไฟล์ test ผิดไฟล์นะครับ ปัญหานี้ผมเป็นบ่อยมากเลยนะ แก้ไฟล์หนึ่งแล้วไป test อีกไฟล์หนึ่งนะ โอเค มันจะได้หน้าเปล่าๆ ถูกไหม ทำไมอ่ะทำไมมันไม่ hello world ออกมา
ทำไร
เออ เพราะเรามีแค่ฟังก์ชัน แต่เรายังไม่ได้เรียกใช้งานมันถูกไหม ซึ่งการเรียกใช้งานฟังก์ชันเนี่ย เราก็เอาชื่อมันออกมาเลยครับ say hi นะ ตามด้วยวงเล็บ เปิดปิดแล้วก็ semicolon กด save ครับ อันนี้ก็คือการเรียกใช้ฟังก์ชันนะ คือการ call ฟังก์ชันนั่นเองนะครับ กด save แล้วก็ run ดูครับ เห็นไหม hello world มาแล้ว สร้างฟังก์ชันเสร็จ เรียกใช้งานฟังก์ชัน การเรียกใช้งานก็ใส่ชื่อมันเลย ใส่ชื่อมันนะ แล้วก็ใส่วงเล็บ เปิดปิด ตามด้วย semicolon นี่คือการเรียกใช้งานฟังก์ชัน ทีนี้ถ้าเราอยากให้มันขึ้น hello world สองครั้งทำยังไง เออ เพื่อนบอกว่าใส่ echo ตัวนี้ไปอีกสักทีสิ อย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็ได้แหละนะครับ แต่ว่าเรามีฟังก์ชันอยู่แล้วเนี่ย เราก็เรียกใช้มันอีกครั้งก็ได้นะครับ คือจะบอกว่ามันจะเรียกใช้งานกี่ครั้งก็ได้ว่าง่ายๆอ่ะ say hi ครั้งที่สองครับ เห็นไหมก็ได้ hello world มาสองครั้งนั่นเอง อะไรนะ อยากได้คนละบรรทัด ก็ใส่ br ตรงนี้ไง
ไปเบียร์
ลองดู กด save refresh เห็นไหมหรือจะ br ตรงนี้ก็ได้นะ นี่ แต่ตรงนี้ก็ได้ครับ มันก็จะกลายเป็นสองบรรทัดเนาะ เห็นไหม